สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง FC เด็ดไกลด้วยครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ ชมบรรยากาศ มาดูครับ มาดูเมื่อวานนะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ เรามาดูเขาทุกๆวันนะครับนี่ ถึงจะไกล แต่หัวใจเกินร้อยนะครับ แม่วาดอยู่กับน้ำนะครับ แม่วาด วาดอยู่ใกล้น้ำ นี่มันแก้วเรา มันแก้วสืบทีละนิดทีละหน่อยนะครับ มันแก้ว ทางนี้สืบไม่ถึงนะครับ รถไม่ถึง อาจจะไกลหน่อย ยากไกลหน่อยนะครับนี่ ทางนี้นี่ จะลำบากเรื่องการแบกหญ้านิดหน่อย เพราะว่าไม่ถึง ลมเย็นดีครับนี่ ฝนเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้นี่ ข้อดีของการอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับน้ำนะครับนี่ ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการร้อนนะครับ ธรรมชาติบำบัด สุขภาพกายดี สุขภาพใจดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ เป็นกำลังใจ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ดูการทำงานของเรา นี่แหละครับ ในแต่ละวันก็อย่างนี้นะครับ มาดูกันครับมาดู จะ มันไว้เลยนะครับนี่ มันมารอแล้วได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงเขาก็จะรู้นะครับ ว่าควานเอาหญ้ามาให้นะครับ ขมับออกแล้วครับขมับ ทั้งสองข้างเลย เพราะว่าเมื่อวาน ได้มีการกระตุ้นนะครับ ได้กระตุ้นหน่อย เขาก็จะไหล เท้าเท้า นี่แหละครับวิถีชีวิต ที่ยังคงอยู่นะครับ มันจะยากลำบากหน่อย ธรรมดานะครับธรรมดา ฮะ โอ้ย ถึงจะยากลำบากขนาดไหน เราก็ เหมือนเดิมนะครับห่วงใยเขาเหมือนเดิม ถึงจะเข้ากันไม่ได้ช่วงนี้ เหมือนเดิม เราก็ยังห่วงใยอยู่นะครับนี่ ไม่ใช่ถึงหมดเลยโอ้ย อี เนาะ มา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  มา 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 ถึงแล้ว สองเชือกสองเส้น เมื่อวานได้ไปเพิ่มอีกเส้นหนึ่ง กลางคืนเขาจะออกเยอะนะครับดูที่ขมับนะครับ ดูที่ขมับ ที่ลึงก็ออกนะครับฮ่าฮ่าฮ่า เนาะ นี่นะครับเราต้องต่อสู้ ถึงจะทำใส่เราก็ ยังห่วงใยเหมือนเดิมนะครับนี่ให้อาหารมาเสริมเหมือนเดิม เพราะว่าแต่ก่อน เราเคยมาผูกบริเวณนี้แล้วครับหญ้าก็จะหมดไปแล้ว เราก็เลยมาส่งมาเสิร์ฟหญ้าเฉยๆนะครับน้ำไม่มีปัญหานะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเมื่อวานนี้ก็ขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็แก้ไขสถานการณ์ไปได้นะครับ ขอบคุณพี่คานเต้ยนะครับพลายบุญส่งที่มาช่วยนะครับมัน การทำงานกับช้างตกมันครับต้อง เรา เข้าใจกันซึ่งกันและกันมันจะทำงานง่ายนะครับทำงานง่าย ถ้ารู้จักวิธีนะครับไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับไม่ต้องใช้คนเยอะ ช้างมันจะไม่นิ่งนะครับจะกระตุ้นให้เขา เราก็ทำงานไม่สะดวกนะครับก็ทำงานไม่สะดวก นี่ขมับที่ลึงนะครับที่ลึงไหลอยู่นะครับไหล ขมับที่ได้ออกเขาว่ากระตุ้นเมื่อวานนะครับนี่ เวลาตกมันเนื้อตัวเขาจะรัดนะครับ เนื้อตัวเขาจะรัดตัวแน่นเลยครับ เนื้อตัว อ้าว กินไปกินไป นี่แหละครับวิถีชีวิตที่เราใจสู้ๆใจล้วนๆครับบวกกับประสบการณ์ครับประสบการณ์ ดูลึงนี่ก็ออกนะครับลึง ตรงโคนหางนะครับ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ห่างกันน่าจะเดือนหนึ่งครับตกมัน งวดก่อนนี้ก็2 เดือนแล้วครับ2 เดือนแล้วมาห่างนิดเดียวผมว่าจะ ไม่น่าจะตก แต่เขาก็ยังตกนะครับนี่อันนี้แหละครับความสมบูรณ์ของร่างกาย ความสมบูรณ์ของร่างกายบวกกับการดูแลที่ การอยู่การกิน การอยู่การกินที่สมบูรณ์ครับนี่ แบตหมดแบตหมดครับ การเป็นอยู่ที่สมบูรณ์การกินการอยู่นะครับนี่ ร่างกายเขาก็ สมบูรณ์เต็มที่ เขาก็จะตกมัน กลางวันจะส่วนมากถ้าก็ออกแล้วกลางวันส่วนมากจะไม่ค่อยไหลนะครับจะไหลช่วงกลางคืน ออกบ้างนิดๆหน่อยนะครับช่วงกลางวัน แต่ไม่มีปัญหาครับ ร้อนเรามีร่มครับผูกที่ร่มแล้วก็มีโคลนมีน้ำให้เล่นนะครับ ถ้าร้อนๆอยู่ได้นะครับอยู่ได้ เราไม่ต้องเป็นต้องหาน้ำมาให้เขากินครับนี่ เราแค่มาเสิร์ฟ อาหารให้นะครับมาเสิร์ฟหญ้าให้ เดี๋ยวเราเอาหญ้ามาให้อีกนะครับนี่ อ๋อ สายตาครับ สายตาบุงบอกว่า รักควานมากครับสายตา ตกมันนี่จำได้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับนี่จำควานได้จำได้แม่น คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กับควานนี้จะรักกันมากเลยครับนี่ ครับช้างตกมันวิธีรับมือ เรามีประสบการณ์ เกี่ยวกับตกมันนี้ก็พอนี้นะครับพอมีความรู้บ้าง ในการรับมือนะครับในการ แก้ปัญหา หลายๆทางนะครับดูที่ลึงออกเยอะนะครับที่ลึง เดี๋ยวก็จะเสิร์ฟหญ้าไปให้แม่วาดกันครับนี่มันแก้วไปส่งแม่วาดกัน ทางตรงมันอย่าไปกระตุ้นนะครับ ถ้าเข้าไหลแล้วเราไม่ต้องไปกระตุ้นนะครับ เราแค่มาเสิร์ฟหญ้าด้วยความเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงเป็นใยเนื้อตัวรัดอีกแล้วพี่ใหญ่มองด้วยตาเปล่ารู้เลยครับ นี่ประสบการณ์ที่เรามาคนเดียวนะครับเราคล่องตัวกว่านะครับบางที การคล่องตัว เราก็ต้องดูร่างกายเราด้วยนะครับว่าพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับ ว่าไหวหรือไม่ไหว เราก็ต้องเช็คประเมิน ร่างกายของเราด้วย ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้า เอาอย่างเดียวครับดันอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ เราก็ต้องเช็คร่างกายของเราด้วย ว่ามีความพร้อมไหม บางสิ่งบางอย่างครับนี่บางทีอาจไม่รู้นะครับ สัมผัสเองถึงจะรู้นะครับสัมผัส วาดเอ้ยเสียงกันเร็ว วาดเสียงเลยเร็ว วาดเอ้ยสิไหม วาด เฮ้ย ไม่วาดนี่อยู่ได้นะครับนี่ อิ่มทุกวัน หญ้าเยอะอยู่กับน้ำครับกลางวันไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะกลางวัน ส่วนมากจะเน้นกลางคืนครับช้างเขาจะกิน กลางวันนี้จะเล่นน้ำนะครับ อยู่กับน้ำ เสียเป็นส่วนมาก ไม่มีปัญหานะครับนี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นห่วงเป็นใยครับ พ่อควานนะครับเป็นกำลังใจ FC ทุกท่านนะครับ สัมผัสเองถึงจะรู้นะครับไปแล้วครับ FC ทุกท่านขอบคุณทุกๆความห่วงใย ที่มีให้นะครับนี่นะครับ บุญพาวาสนาส่ง ถึงได้มาเจอกันนะครับนี่จะทำทุก อย่างให้มันดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คือกับจิตใจ ที่มีที่เป็นต้นทุนอยู่แล้วนะครับ ทุน ในทุกวิชาชีพของคนเราไม่เหมือนกันนะครับนี่ ใครทำอะไรก็รักในวิชาชีพนั้นนะครับซื่อสัตย์สุจริต ถึงจะยืนระยะอยู่ยาวได้นะครับไปแล้วครับ FC ทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ